สิ่งที่ผมเลือกมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้นะครับคือเรื่องของโทรศัพท์มือถือครับผมอยากให้ทุกวันนะครับหลังจากเข้าบ้านแล้วเราควรเช็ดโทรศัพท์มือถือด้วย แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์แผ่นเล็กๆเนี่ยเช็ดมือถือเช็ดให้ทั่วเลยครับเดี๋ยวก่อนจะคลีนมือถือตัวเองต้องคลีนมือตัวเองก่อนด้วยนะครับไปล้างมือด้วยสบู่ครับเพื่อเป็นการ ลดการใช้เจลด้วยเหมือนกันเพราะว่าสบู่ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันแต่คุณต้องล้างให้ถูกวิธีครับมันเป็นสิ่งที่เราจับอยู่ตลอดเลยครับตื่นเช้ามาก็จับจับจับออกไปด้านนอกก็จับจับซึ่งมันกลายเป็นสิ่งที่เราสะสมเชื้อโรคไว้มากที่สุดใช่ครับเราควรระมัดระวังในจุดนี้ด้วยเหมือนกันครับถึงแม้ว่ามือเราจะสะอาดแล้วแต่เราไปจับมือถืออีกรอบ มือถือนั่นแหละตัวสกปรกเลยครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูอย่างเงี้ยเราก็ใช้ข้อศอกเราดันได้ตัวเราดันได้ไม่จำเป็นต้องใช้มือครับเพราะว่าลดการสัมผัสที่บริเวณมือไปส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการกดลิฟต์เหมือนกันครับเราก็ใช้ข้อศอกเราได้ด้วยครับผม
คือมันออกไปไหนไม่ได้จริงๆอะเนาะมันก็ต้องอยู่บ้าน สิ่งที่แต่ว่ามันเป็นแง่ดีก็คือการที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองแหละ มาดูว่าเราชอบอะไรเนาะหรือเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเรากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณช่วงเวลานี้เราสามารถทำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่จะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ได้เห็นเนาะในวิกฤตเนี้ยมันก็ยังมีสิ่งดีๆสำหรับสิ่งแวดล้อมสำหรับธรรมชาติช่วงเนี้ยเหมือนเป็นช่วงเขาก็ได้ฟื้นฟูอีกรอบหนึ่งจากสถานการณ์โควิดมันทำให้โลกเรามันได้พักสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กันสมมติว่าเราไปในที่ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงจริงๆเราก็ต้องเหมือนคิดถึงคนอื่นนะคะเหมือนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทำให้เราได้ย้อนกลับมาดูตัวเองและคิดถึงคนอื่นมากขึ้นด้วยค่ะ